คุณเชื่อไหม สิ่งที่เราต้องการที่สุดเลยเนี่ย ก็คือความสุข ที่เราดิ้นรนทำงาน อยากประสบความสำเร็จ อยากมีเงินเยอะๆ เพราะอะไร เพราะเราต้องการไปซื้อความสุข แล้วถ้าเกิดเราไม่ประสบความสำเร็จล่ะ ฟังลุงนะ ลุงคือคนหนึ่งที่ชีวิตอุดมไปด้วยความล้มเหลว การโดนทำร้ายจนพิการ เหมือนการถูกผลักลงสู่ก้นเหว หลายครั้งที่ลุงร้องไห้กับมัน การร้องไห้ซ้ำๆหลายปี มันทำให้ลุงรู้สึกว่าลุงใจร้ายกับตัวเองเกินไปหรือเปล่า ที่จะดำเนินชีวิตไปแบบนี้ มันใช่เหรอ จะไม่ให้โอกาสตัวเองได้ทดลองใช้ชีวิตแบบคนพิการแบบนี้ แล้วก็มีความสุขหน่อยเหรอ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ลุงก็เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะของคนพิการ และอีกไม่นานหลังจากนั้น ลุงก็เห็นรอยยิ้มของตัวเอง วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าคุณกำลังล้มเหลวและร้องไห้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น และนั่งรอคอยโอกาสจากใครสักคน คุณไม่ต้องนั่งรอครับ ถ้าใครสักคนคนนั้นเป็นตัวคุณเอง เชื่อลุง